ไม่ขึ้นรถเหรอครับ ยังไม่ถึงนะนี่เหลืออีกไกลอยู่นะนี่ ครับผม ครับผม พบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม วันนี้สบจังหวะ โอกาส พี่หนุ่มสุรินทร์เดินออกกำลังกายนะครับนี่ เดินมาจากไหนครับนี่
มาจากการบินไทยนู่นนะครับผม
อะไรคือการเป็นไทย
การบินไทยครับ
อ๋อ เป็นไงพี่ควาน
ดีอยู่ครับ ดีขึ้นเรื่อยๆ นิ่งกว่าเดิม
ก็ดูอาการเขาแล้วก็ ไม่มีอะไรนะผมว่านะ โอ้ทำไมตัวใหญ่แท้นี่ดูไกลๆตัวใหญ่มากเลยนะครับนี่ ครับผมจะเข้าฝั่งไหน
เข้านี้นะ
เข้าข้างหน้าเข้าข้างหลัง
เอาข้างหน้าดูแล้วข้างหลังไปช้างตกมัน
อ๋อ
เพราะว่าไอ้ตัวงาตัดตกมัน
อันนี้ก็ควานมาเลยครับสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ครับเดี๋ยวผมตามไป
จีจูบานะเลย
ครับผม เป็นไงบ้างครับเดินมา 3-4 วัน
ว่ามันยังไงดอกช้างไม่เคยได้เดินทุกวันนี้มันออกกำลังไอ้ขามันเหมือนลากๆอ่ะ มันไม่ค่อยได้เดินนี่นานๆได้เดินทีเนาะ
ครับ ก็ดูรวมๆก็ดีไหมครับ
ดีดีดี ว่ามันเริ่มดีขึ้นแล้วตั้งแต่วันแรกในเดินลากขาเลย แต่มา 2-3 วันนี้ดูท่าทางดีหน่อย การยกขายกอะไรมันก็คล่องแล้ว
ขึ้นเราเมื่อยหรอ
มนบ่เคยย่างดิเขาบ่เคยย่าง
แล้วช้างตัวนี้มันเดินโยกแต่หัวไปอย่างเดียวเลย
ไปแต่หัวครับขาไม่เดิน ดู
หัวจะโยกออกตลอดเลย
เชงเชง
นี่เห็นไหม ขนาดเดินนิดเดียวมาเป็นเยี่ยวหยดเลย
แสดงว่าเมื่อยนะเนี่ย
3 กิโลก็เมื่อยอยู่
สปริงมันไม่ดีเนาะ
ก็ขนาดนี้ไม่เมื่อยแล้วครับ
แต่ช้างมันไม่เคยเดินไม่เคยได้ออกกำลังกายเพิ่งจะ
ผมว่าควานสิทธิ์น่าจะเมื่อยกว่าช้างนี่
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลย3 กิโล
ก็ตอนนี้พี่หนุ่มสุรินทร์ก็ได้ถึงบ้านแล้วนะครับนี่ จักโล3 โล
โลแล้ว
ก็ เหมือนไปแต่หัวนะครับขาไม่ไป ครับเลยเดินเลยครับพี่หนุ่ม
แม่นออกไหม ออกดิ
เป็นอะไรที่คุณนะ คุณดมลุง
ลุงวันมาลุง
โอ้ยวันว่าคุณมาเนี่ย
เอาละแม่นุ่งแน่นอน เอาแรกๆเลย ลุงเป็นพระต่อเด้อเด้อว่าเด้อว่าแบบนั้น
ก็ มาดูนะครับ ก็เขาเรียกว่าต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ ก็ยังไม่ค่อยออกเดินบ่อยเท่าไหร่นะครับ
เดี๋ยววันหลังมึงเอา มึงว่างวันไหนลงพาทำมายิงเหรอ
ลุง
มึงจะทำท่อใส่น้ำตรงนี้กูจะ ไฟมายิงเข้าเลยนะ นั้นก็เวลาพวกเองไม่อยู่นี่กลัวแม่งมันขึ้นมามันจะได้เปิดน้ำเพื่อมันต้องแยกสายยาง
โอ้
เป็นไดเสือ เป็นไดเหนื่อยบ่เมื่อยบ่
เมื่อยแล้ว
เมื่อยอย่าบ่นั่งอยู่น้ำข้อซื่อๆเนาะ
โอ้ยเย็บเอวมันเลย
วันนั้นขี่มากับเสือเนี่ยว่าปวดหลังกันว่าเนาะ
ก็ เขาเรียกว่าช้างไปแต่หัวครับ
มันโยกไปแต่หัวมันเด้
โยกไปแต่หัว
แต่หัวมันโยกแรงอยู่
คนหลังให้ลุงโมแล้วขึ้นเนี่ย
ขึ้นมาวันนั้นเองวันเอง
ขึ้นหลังเฉยๆเนาะไม่ได้ขึ้นหัวเนาะ
โอ้ยบ้านก็ขี่ไปพวกเรามันหลายตัวแล้ว
หลายตัวที่ไหนเยอะ วันหลังต้องลองขี่บ้างนะหนุ่มสุรินทร์เนี่ย
แบ่งบ้างเดี๋ยวไอ้ควานเสือควานสิทธิ์มันจะขี้เกียจก่อนมันจะแกล้งลุงตลอด
ก็อาการเขาก็ดีเป็นระยะระยะนะครับ แต่ผมว่าดีแล้วนะ ไม่มีอะไรเลยไม่มีที่ท่าว่าจะเป็นยังไงเลยครับ
แต่ควานเสือยังไม่กล้าเอาไปเองกลัวเวลามันร้องเวลากลัวมันขัดมันอะไรนะ ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ต้องเดินคุมดูไปอาการไปเรื่อยๆก่อนนะ
แล้วควานสิทธิ์อาการเป็นไงครับ
ตั้งแต่ประสบอุบัติเหตุเป็นยังไงอ่ะ เป็นบ้าเก่าๆเลยวะ
ก็ขี่มาแล้วห้องมันมีสาเหตุเลย จะห้องอย่าง
แต่หึง
มาสารประกำเลย
โอ้
มันจะของเรามาตบบอ
ห้องคือคนห้อง หลักอยู่เหงา คนละตื่นอ่ะ ไอ้ตุ้มเลย
เกิดประมาณมีน้ำได้น่ะ
เนาะมันเพิ่นขี่นำบ่
มือไปหาท่องไปห้องเลยเนาะ
ห้องไปหอดห้องเลย
เออไปหอนห้องโอ้เอ้าสั่งหูจักแท้ว่ะ
จิตตะปูทองใบละห้องเลย
อ๋อแสดงว่าเจ้าของเขาไปด้วยแล้วมั้งนี่เนาะ
ใช่น่าจะใช่เลย
ยามฟัง
วันนี้ควานเป๊ปซี่ไม่มาเหรอครับ
ควานเป๊ปซี่เขาบอกว่าติดธุระค่ะ
ติดธุระ
ค่ะอาจจะเอาเป๊ปซี่มาเยี่ยมพี่หนุ่มในเร็วนี้
อ๋อ
บอกมันมานั่น
บอกด้วยเด้อ
จ้าเดี๋ยวบอกจ้า
<laughs>
ด้วยเขาจะได้เจอกันแล้ว
หลังจากห่างเหินมาหลายปีเลย
หลายปี3 ปีแล้ว
3 ปีถึง5 ปี
จ้า
เฮ้ย เฮ้ยมา
ก็ผมก็ว่าดีนะครับนี่ดู
ดีแล้วดูสายตา
เนาะใช่
ใช่
คนเดิมคนเดิม
สายตาเป็นมิตรหน่อยแล้วเนาะ
สายตาไม่เอาเรื่อง
ก่อนนะโอ้ตอน ไม่อยากขึ้นมาดูมันเลย
อันนี้มีแขกเขาเรียกอะไรนะ
ป้า พี่สาวของพี่
ป้า มาเยี่ยมแล้วครับเอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากกทม
ช่องกวยอาเจียง
แสดงว่าป้าได้ดูทุกช่อง
ป้าดูทุกช่องค่ะ คอมเมนต์ให้ทุกช่องกดไลค์ให้ทุกช่อง
ครับผมขอบคุณครับ
มีม้วนเหรอ
สองคน
เพื่อกระเป๋ามาอยู่
iPad
อ๋อ
ไอ้สี่สองเนาะส่งสี่ดึก
ไม่คือใส่
เออสี่ข้างไม่ได้ไป
ก็ เขาเรียกว่าไม่ได้สูงหุ่นเขาดีแล้วดูสูง หุ่นเขาแบบ
เออหัวเขาเชิด
ไม่ ตอนดูเมานั้นเขาอ้วนๆแล้วมันจะดูอวบๆนะ
ไอ้ส่งจิตไอ้เรื่องคือสวิต
อันนี้เขาดูแบบหุ่น เฟี้ยวๆก็ดูสูงหน่อยครับ หนุ่มสุรินทร์ก็ ดีเนาะดีแล้วผมว่า
ดีแล้วดีแล้ว
ดีมากเลยครับ
ดีขึ้นแล้วนี่
แต่ไม่ดีอยู่อย่างหนึ่งคือชอบดึงสายยาง
ใช่ ข้อเสียก็คือชอบดึงสายยางแต่ว่า
ครับ
ก็จะทำถังไว้แล้วจ้ะไม่เสี่ยงเปิดแล้วต่อไป
อ๋อ ก็ดีอย่างนั้นก็ดีเหมือนกันครับ เพราะเราจะไม่ได้ กลัวเขาดึงเราเข้าไปอย่างนี้เนาะ
ใช่ก็น้องเสือไปเรียนแล้วพ่อสิทธิ์ก็ต้องมีธุระอยู่แล้วเนาะ
อันตรายครับ ใช่ครับใช่ๆก็
ก็ต้องไปธุระอยู่แล้วเราก็ต้องขึ้นมาเปิดน้ำให้
ที่ได้โดน ทางจริงๆนะ
บืนเองบอไซ
ก็ต้องทำแท้งน้ำเนาะ
จ้ะ
แท้งน้ำเปิดไว้ตลอด
น้ำบ่อแดง
คนละเอกกับโควิดเปิดเสือทีอะไร
ก็เดินมาไกลก็ เมื่อยเหมือนกันนะครับร้อนครับ
ประมาณกี่กิโล
ประมาณ3 โลได้อยู่ครับ
2 โลคงไม่ใช่หรอกมั้งไกลขนาด
ประมาณ3ได้อยู่ครับ
เวลา2 โล
ลุงมาลุง
ครับผมก็วันนี้พามาเยี่ยมหนุ่มสุรินทร์นะครับ เดินออกกำลังกายครับผม ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สำหรับทริปนี้ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ